สวัสดีจ้า เอฟ ซี มื้อเช้าวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกห้าเด้อค่ะ มาอยู่วัดปู่สี่ศูนย์คือเก่าแหละเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ มาหาปู่มาเบิ่งบรรยากาศชมบรรยากาศนำกัน เลขปู่ก็คือเก่าพี่น้อง คือเก่าค่ะเลขปู่บ่เปลี่ยนแปลงเด้อค่ะ แม่ครัวเพิ่นเตรียมเฮ็ดแนวกินอาหารเพลให้ปู่ งวดนี้เดะ
เหยียบเขาเออ
งวดนี้ฝันว่าบักเนตรขับซาเล้งไปเหยียบข้าว
อืมน่าบัน
ขับซาเล้งของเราน่ะบ่
เออ
อ้าวเลขซาเล้งว่าหั้นมันออกได้สามสอง
มันคือไปยังปะ
โอ๊ยหำลงมาลงมา เอางวดนี้เลาฝันว่าบักเนตรขับซาเล้งไปเหยียบข้าว เลขสิเข้าเลขซาเล้งอีกแล้ว
มันมีตัวใดเนี่ยบ่
เลขซาเล้งจำได้แต่
สิบแปด
หนึ่งแปดสามสอง
สามสอง
เลขซาเล้งหนึ่งแปดสามสองพี่น้อง งวดที่ผ่านมาแม่บันเพิ่นก็ฝันเด้อค่ะ ฝันว่าขี่รถซาเล้งแล้วเพิ่นก็ถูกเด้อค่ะสามสองงวดนี้เพิ่นก็ฝันว่าหลานขี่รถซาเล้งไปเหยียบข้าวว่าซั้นบ่แน่เด้อค่ะเลขซาเล้งเพิ่นสิออกอีกเด้อพี่น้องหนึ่งแปดสามสองเลขซาเล้งเพิ่น เอ้าพี่น้อง มันมานำกัน แม่ว่าหนึ่งแปดสามสอง เอ้า เขาก็เลขดังเดะล่ะ
อืม
หนึ่งแปดแหม ว่าหั้นมันออกเลขสามสองอีหลีเดะ เลาถูกอยู่เดะ
เออเพิ่นถือกอยู่เพิ่นซื้ออยู่
งวดนี้สิบอกสิบแปดอีกแล้วค่ะ
ครับ
อ้าพี่น้อง มันมานำกันเด้อพี่น้อง เลขซาเล้งของแม่บันหนึ่งแปดสามสองงวดที่แล้วเพิ่นฝันว่าได้ขี่รถซาเล้งมันออกสามสองค่ะ งวดนี้ฝันอีกค่ะว่าหลานขับรถซาเล้งไปเหยียบข้าวบ่แน่
แล่เขาป้าว่าเขามุนมุนเอเร่
มา
ป้าเขา
เหยียบป่าข้าวนั่นน่ะ
เออแล่นพาป้าเขาไปเลย
ป๊าดบ่แม่นมันสิออกอีหลีบ่สิบแปดแหมแม่
จุดแปดนะมันยัง
มันออกแล้วค่ะพี่น้องสามสองแปดสามมันก็ออกแล้วบัดนี้มันยังสิบแปดพี่น้องเอ้าเม็ดเดียวสิบแปดเด้อมันมานำกัน เขาก็เลขปู่พอดีปู่ปู่ปู่ว่าจั่งซี้แหมแม่ พาย่ามา มา มาหาปู่สี่ศูนย์พี่น้อง ปู่เพิ่นเพิ่นว่าปู่มาเปิดดวงแหมแม่ เห็นเลขนำฝ่ามือเขาเจ้าแหมหนึ่งแปดแหม อ๋อคลิปนี้สุดๆมันๆค่ะพี่น้องค่ะ ของวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกห้าให้พี่น้อง มีโชคมีลาภนำกันเด้อมันหมานำกันค่ะพี่น้อง ร่ำรวยเงินทอง เป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องค่ะคลิปนี้ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม